ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผม วันนี้ขอนำเสนอ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมกับรองทรงสูงนะครับผมเช่นเคยครับผมช่างจักกี้เปิดกรอบทรงสร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับผม ไถข้างล่างแนบชิดตีนผมเมื่อถึงด้านบนกรอบทรงที่เรากำหนดนะครับผมเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกเลยนะครับผม ข้างล่างแนบชิดตีนผมนะครับผมด้านบนถึงกรอบทรงที่เราต้องการเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกแบบนี้นะครับผมเผยออกงัดออกนะครับผม ข้างล่างแนบชิดตีนผมนะครับผมส่วนด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับผมด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับผม สร้างกรอบทรงไถตั้งแต่ตีนผมนะครับผม เมื่อถึงกรอบทรงรองทรงสูงที่เราต้องการก็เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม ไถย้ำที่เดิมเพื่อสร้างความนวลด้วยนะครับผม ไถขึ้นไปเลยนะครับผม ถึงกรอบทรงที่เราต้องการเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับด้านล่างนะครับแนบชิดตีนผมนะครับผมด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม ดันขึ้นไปนะครับ ด้านล่างแนบชิดตีนผมนะครับ แนบชิดหนังศีรษะนะครับผมด้านบนนะครับเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับผม งัดออกเลยนะครับดันขึ้นไปตรงๆเลยก็ได้แต่อย่าข้างบนอย่าแนบชิดหนังศีรษะนะครับผม ด้านล่างเราแนบได้นะครับผมเมื่อถึง ด้านกรอบทรงที่เรากำหนดแล้วให้เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม ไถเน้นย้ำๆซ้ำๆด้วยนะครับเพื่อสร้างความนวลไปด้วยนะครับผม หลังจากที่เราสร้างกรอบทรงนะครับด้วยฟันรองเบอร์ 1.5 แล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์ 1นะครับผมในการที่จะไปเชื่อมต่อกับ เบอร์ 1.5 นะครับผมโดยไถตั้งแต่นะครับตีนผมนะครับผมขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ 1.5 นะครับผมแล้วก็ไถสะบัดข้อมือขึ้นไปนะครับผม ไถย้ำๆนะครับเน้นๆสร้างความนวลไปด้วยภายในตัวนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมฝั่งทางซ้ายมือนี่ไฟจะไม่ค่อย สว่างเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนฝั่งขวานี่ ไฟติดอยู่ติดหลอดไฟสว่างมากเลยนะครับผม อย่างที่บอกครับผมเบอร์1นะครับไถตั้งแต่ตีนผมนะครับแนบหนังศีรษะนะครับผมเมื่อไปถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ 1.5 ให้เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมอย่าขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับถ้าขึ้นไปสูงกว่านั้น ต้องโดนแค่ปลายผมนะครับด้านบนนะครับผม หรือว่าจะใช้ฟันโยกปรับลดลงก็ได้นะครับผมในการที่จะขึ้นไปสูงๆนะครับผม เบอร์ 1.5 นะครับไถตั้งแต่ตีนผมนะครับไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับเบอร์ 1 นะครับเมื่อสักครู่นี้ช่างจักกี้พูดว่าเบอร์ 1.5 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเป็นเบอร์ 1 นะครับ ไถขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 นะครับผม ครึ่งหนึ่งนะครับกรอบทรงเบอร์ 1.5 นะครับไถขึ้นไปแค่ครึ่งเดียวนะครับผมจะเห็นว่าปัตตาเลี่ยนช่างจักกี้ขึ้นไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ 1.5 แล้วก็ งัดหรือสะบัดข้อมือและเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมถ้าเราขึ้นไปสูงก็ปรับคันโยกช่วยด้วยนะครับผมลดคันโยกลงนะครับผม ก็จะเน้นสร้างความนวลไปด้วยนะครับฝั่งนี้จะเห็นว่า สว่างมากนะครับ แทบเห็นหนังศีรษะลูกค้าเลยนะครับแต่ฝั่งโน้นยังมืดนะครับผมไฟอยู่ไกลนะครับผม เมื่อเราใช้เบอร์1นะครับเชื่อมต่อกับเบอร์ 1.5 แล้วนะครับผมช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับที่จะไถตรงตีนผมนะครับผมให้สร้างความขาวนวลกลืนนะครับ นี่คือเบอร์1เบอร์ 0.5 นะครับผมบางๆตัวนี้นะครับผมไถตีนผมนะครับเฉพาะตีนผมนะครับผมให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์1นะครับผมจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นอย่างที่บอกนะครับถ้าขึ้นไปสูงกว่านั้นเราจะปรับคันโยกปรับฟันช่วยนะครับผม ไถตรงตีนผมเท่านั้นนะครับผมอย่างหลังใบหูเราก็เอียงปัตตาเลี่ยนแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังเราก็สะบัดข้อมือเอานะครับผม ถ้าขึ้นไปสูงกว่านั้นก็เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชมนะครับผมและก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์หรือช่างผู้มากประสบการณ์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมและให้คำชี้แนะติติงเข้ามานะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับผมเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับช่างแจ็คกี้กับช่างใหม่นะครับผมที่บังเอิญเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมและอยากบอกช่างใหม่ทุกๆท่านนะครับผมชมคลิปนะครับผมแล้วก็ อ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยนะครับผมเผื่อว่ามีช่างใหม่หรือช่างมีช่างใหญ่หรือช่างผู้มาประสบการณ์อาจจะทิ้งคอมเมนต์แนะนำไว้ด้านล่างนะครับผม หลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้เป็นเบอร์ 0.5 นะครับในการที่จะเก็บตีนผมให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์1นะครับผมช่างแจ็คกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการที่จะเก็บขอบผมนะครับ ชั้นผมที่หนาด้านบนนะครับและกำหนดความยาวผมด้านบนไป พลางๆนิดนึงก่อนนะครับผม แต่หลักๆแล้วจะเป็นการเก็บนวลนะครับ เก็บความกลืนด้านบนและเก็บขอบผมด้านบนนะครับผม ชั้นผมที่หนานะครับผมเราก็จะใช้หวีใหญ่เก็บขอบนะครับผมก่อนที่เราจะใช้ฟันปลาสับช่วยนะครับผม ไถไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใช้หวีตักยกขึ้นเอียงออกนะครับ ตักเอียงออกแล้วก็ปาด ตักเอียงออกแล้วก็ปาดยกขึ้นไปสูงๆนะครับ เพื่อไล่ระดับผมนะครับกำหนดผมความยาวผมด้านบนด้วยนะครับผม ตักแล้วก็เอียงอีหวีตั้งนะครับ ตักแล้วงัดออกนะครับผมจะไม่แนบหนังศีรษะนะครับสำหรับหวีแนบได้เฉพาะตรงสันหวีเท่านั้นนะครับ ส่วนปลายหวีให้งัดออกนะครับผม เราจะเก็บแค่ขอบผมเท่านั้นนะครับผม ตักงัดออกนะครับ เอียงหวีออก ตักเอียงหวีออกนะครับผม ตักแล้วก็เอียงหวีออกแล้วก็ปาดเลยนะครับผม ตักแล้วก็เอียงหวีออกปาดเลยนะครับผม ไล่เก็บความนวลไปด้วยนะครับผม ส่วนไหนที่ยังดำอยู่ยังหนาอยู่เราก็เก็บไปด้วยนะครับผม ใช้หวีใหญ่เก็บซ้ำจากฟันรองนะครับผม บางครั้งฟันรองก็ละเอียด บางครั้งฟันรองก็ไม่ละเอียดก็ใช้หวีใหญ่เก็บซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ หวีใหญ่นะครับในการที่จะเก็บขอบทรงผมแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กตัวนี้นะครับในการที่จะกันให้รอบศีรษะโดยเริ่มจากด้านหน้าตรงหน้าผากก่อนนะครับผม เรามากันด้านมุมของศีรษะนะครับผม เป็นลูกค้าประจำของช่างจักกี้เลยนะครับ พี่ละนะครับ เป็นพ่อค้า ที่ขายเครื่องสำอางอยู่หน้าเซเว่นนะครับผมตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตนะครับผม เป็น เครื่องสำอางนะครับราคาถูกนะครับผม ใครมี FC ท่านไหนสนใจก็ มาเดินเที่ยวตลาดเวิลด์นะครับผมแล้วก็มาเดินดูเครื่องสำอางของพี่ละได้นะครับ ถ้าไม่ทราบก็แวะมาที่ร้านตัดผมนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับในฝั่งตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตนะครับฝั่งนะครับผมฝั่งปั๊มปตทนะครับผม เซเว่นจะมีอยู่ 2-3 ที่นะครับในตลาดเวิลด์นะครับฝั่งห้องน้ำที่หนึ่งแล้วก็ ฝั่งปั๊มน้ำมันที่หนึ่งนะครับผม ก็ ถ้าไม่แวะ ไปหา ซื้อของในตลาดก็แวะ มาทักทายช่างจักกี้ได้นะครับผมที่ตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตนะครับผมเลียบคลองทวีวัฒนานะครับผม เราก็จะกันนะครับในส่วนของด้านซ้ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากันด้านขวานะครับผมจะเห็นว่าฝั่งนี้สว่างมากเลยนะครับ ไฟก็จะสว่างมากเห็น หนังศีรษะลูกค้าชัดเจนไม่เหมือนฝั่งซ้ายมือนะครับผมเมื่อเรากัน จอนนะครับกันด้านข้างศีรษะตรงนี้แล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะมากันหน้าใบหูแล้วก็บนใบหูนะครับมนให้มนสวยนะครับผม แล้วก็มากันด้านหลังนะครับกันแบบนี้นะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวา เหมือนกันเลยนะครับผม กันด้านหลังใบหูตรงท้ายทอยนะครับผม กันลงไปตรงๆเลยนะครับผม ในส่วนของด้านหลังช่างจักกี้จะไม่กัน ด้านหลังนะครับสำหรับ ทรงนี้นะครับ ช่างจักกี้จะใช้เป็น ตัวกันตัวเล็กสะบัดนะครับในการที่จะทำให้ตีนผมด้านหลังนะครับจางหายไปนะครับผม อันนี้ช่างจักกี้ก็จะเก็บความนวลเพิ่มขึ้นสักนิดนึงสะบัดข้อมือนะครับผมเก็บนวลปกติช่างจักกี้ก็จะกันด้านหลังด้วยนะครับแต่สำหรับ คลิปนี้ช่างจักกี้ใช้เป็นตัวกันนะครับในการที่จะสะบัดข้อมือเก็บตีนผมนะครับให้จางไปนะครับผม ให้มันขาวไปนะครับขาวนวลกลืนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมช่างจักกี้ก็ผมสเปรย์นิดนึงนะครับผมเพื่อจะง่ายต่อการซอยผมด้านบนนะครับผม ลูกค้าบอกว่าอยากได้ปลายผมออกนิดนึงนะครับผมจัดไปครับผม ตามที่ต้องการนะครับ ตัดแค่ปลายผมนะครับผม ตรงกลางก่อนนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม หากท่านไหนยังไม่ได้ กดติดตามนะครับผมหรือกด Subscribe นะครับผม ช่วยฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างจักกี้ด้วยนะครับผม ใกล้จะถึง1,000 ซับแล้วนะครับผม หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ๆนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะ ซอยผมด้านบนนะครับผม3ช่อนะครับผมโดยช่อตรงกลางแล้วก็มาช่อข้างๆฝั่งขวาแล้วก็ช่อฝั่งซ้ายมือนะครับผมในการที่จะสับซอยผมด้านบนนะครับผมให้มีความยาวเท่าๆกันนะครับผม อันนี้ช่างจักกี้ก็จะมาไล่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับผม เป่าไดร์นะครับให้แห้งนะครับผม พอแห้งแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็ จะใช้ปอมเมดเซตผมให้กับลูกค้านะครับตลอดนะครับผมแต่ก่อนจะ เซตผมเราก็กำหนดความยาวผมด้านหน้าก่อนสักหน่อยนะครับผมว่าลูกค้าต้องการประมาณไหนนะครับผม เราก็ตัดออกเลยนะครับตัดตรงๆ เป็นหน้าม้าตัดเอียงๆแบบนี้ก็เป็นความมุนนะครับผม หวีเช็คนะครับ แล้วก็ใช้ฟันปลานะครับสับซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม กับขอบผมชั้นผมที่ยังไม่เท่ากันนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ตัดหวีเดินหวีฟันปลาสับเดินไปพร้อมกับหวีเลยนะครับผม หวีเช็คนะครับแล้วก็สับซ้ำเดินกับหวีนะครับผม ในการนี้นะครับเราจะลบขอบผมนะครับกับผมหนาที่อยู่ด้านบนนะครับผม สับให้มันหายให้มันบางลงนะครับผมสับแค่ปลายผมเท่านั้นนะครับผมจะไม่สับถึงโคนผมนะครับผมเดินหวีแล้วก็ใช้หวียกขึ้นฟันปลาสับไปพร้อมกับหวีนะครับผม หวีเดินฟันปลาเดินตามนะครับผมหวีตักปลายผมขึ้นมาแล้วก็ฟันปลาเดินตามนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมช่างจักกี้ก็จะหวีเช็คนะครับผมสับซอยผมด้านบนถ้ามีผมส่วนไหนที่ยังหนาอยู่ก็ใช้ฟันปลาสับ นะครับในการที่จะทำให้ผมบางลงนะครับผม ปัดผมออกนะครับแล้วก็เซ็ตผมนะครับโดยใช้ปอมเมดนะครับผมให้กับลูกค้านะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ